สำหรับคุณแล้ว คำว่าบ้าน คืออะไร ฉันชื่อผึ้ง และนี่คือบ้านของฉัน นี่ตูน ลูกสาวคนโต เธอกำลังจะสอบเข้ามหาลัยค่ะ เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วล่ะลูก และนี่ตั้ม ลูกคนเล็ก
ฮาโหล
พ่อกลับมาแล้ว พ่อคะ มาทานเค้กวันเกิดตั้มกัน ตูนทำเองกับมือ
พ่อต้องย้ายไปทำงานที่เชียงใหม่นะลูก เราคงต้องย้ายบ้านกันนะ
และนี่คือสามีของฉัน เขาทำงานหนัก และไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวเท่าไหร่นัก ไม่เป็นไรนะคะ ฉันเชื่อว่าลูกๆของเราจะเข้าใจ ว่าแต่เราต้องย้ายกันเมื่อไหร่คะ
เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้ที่เชียงใหม่แล้ว
นี่แหละค่ะบ้านของฉัน ดูไม่อบอุ่นเลยใช่ไหมคะ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้หรอกค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป มาติดตามกันในตอนหน้านะคะ
บ้านเย็นสบายด้วยวัสดุคุณภาพ ใกล้เซ็นทรัลเฟสติวัล แบบบ้านสวย แตกต่าง ที่นี่ The Greenery Central